สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ วันนี้เราจะมาชวนท่านผู้ชมมาคิดมาคุยกันเรื่องของระบบรางในระบบการขนส่ง ท่านตื่นมาแต่เช้านะคะทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม การจราจรติดขัดมากเลยค่ะติดขัดเพราะอะไรเพราะกำลังทำระบบราง เราไปไหนมาไหนตอนนี้ในกรุงเทพเราใช้อะไรบ้างใช้ BTS นะคะใช้ Airport Link ใช้รถไฟใต้ดินหรือบางครั้งที่อยู่ชานเมืองท่านมาโดยวิธีอะไรท่านอาจจะขึ้นรถไฟชานเมืองมาเพราะฉะนั้นเรื่องของระบบรางเนี่ยเข้ามายุ่งในชีวิตประจำวันของเรามากเลยเรามาทำความเข้าใจกันดีไหมคะว่าระบบรางเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีความจำเป็นยังไงเราต้องมาใช้ระบบรางนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากเจ้าพ่อของการขนส่งโดยระบบรางเลยนะคะคุณนคร จันทศร อดีตผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยตอนนี้ท่านเป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการสวทช.นะคะในการทำหน้าที่ผู้อำนวยการโครงการจัดตั้งสถาบันพัฒนาเทคโนโลยี ระบบขนส่งทางรางแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะพี่นครค่ะ ขออนุญาตเลยเพราะว่าพี่ทำงานเรื่องรถไฟมานานใช่ไหม
ครับ ก็อยู่ <coughs> การรถไฟมา38ปีกว่า แล้วก็มาทำอยู่ตรงนี้เข้าปีที่6แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้กำลังมาทำสถาบันตัวสถาบันทำอะไรยังไงอะคะ
จริงๆแล้วเราต้องการที่จะให้ อุตสาหกรรมไทยมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบขนส่งรางมากขึ้นคือเรื่องมันอย่างนี้ก็คือเราเนี่ยเราหยุดพัฒนาระบบรางมานาน แล้วนอกจากหยุดพัฒนาระบบรางแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้พัฒนาไอ้ส่วนประกอบอื่นๆพวกอุตสาหกรรมอะไรต่ออะไรพวกนี้
เราใช้ของคนอื่นทั้งหมดเลย
ครับเราซื้อเขาทีนี้พอเราจะหันกลับมาทำระบบรางเนี่ย เราก็ต้องถามว่าถ้าเราเดินไปแบบเรายังต้องซื้อของเขาใช้ไปอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งใน หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็พัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมในประเทศพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับนั้นเราก็ <coughs> พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้อยู่ คืออยากจะให้เรามีส่วนร่วมอุตสาหกรรมไทยมีส่วนร่วมมากขึ้นเราสามารถที่จะใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศได้มากขึ้นนะครับอันนี้อาจจะยังไม่ได้มองไปไกลถึงขนาดว่าวันหนึ่งเราอาจจะเข้าไปอยู่ใน ระบบ supply chain ของชิ้นส่วนระบบรางหรือว่าคิดไปไกลถึงขนาดว่าจะสร้างรถไฟเองอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นก็อาจจะยังไกลอยู่ นะครับขอเริ่มต้นเล็กๆก่อนก็คือ
แต่ขอให้เป็นจริงนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากคือทุกอย่างเนี่ยถ้าเราทำแล้วเนี่ยแต่เราไม่ได้ อะไรส่วนประกอบทั้งหลายไม่ใช่ของเราเองเลยทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดปัญหาในการนำเข้าทีนี้เรากลับมาคุยเรื่องประเด็นหลักของเราค่ะทำไมมันจำเป็นยังไงคะต้องใช้ระบบราง
ผมคิดว่า
ค่ะ
ระบบขนส่งแต่ละประเภทเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ นะครับ ข้อดีของระบบรางเนี่ยก็ จะมีหลายเรื่องนะครับก็เรื่องหนึ่งก็คือประหยัดพลังงาน แล้วก็เรื่องที่สองก็คือมันเป็นระบบที่ปลอดภัย สามก็คือมันขนส่งได้ครั้งละเยอะๆเป็น mass transport นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ ที่ดินใช้ทรัพยากรที่ดินของประเทศในการที่จะพัฒนาระบบเนี่ยน้อยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของระบบรางนะครับ ที <coughs> นี้ข้อเสียของระบบรางก็คือมันไม่เป็นระบบขนส่งถึงที่ไม่เป็น door to door แต่ว่าอันเนี้ยก็ ระบบขนส่งอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียมันอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาที่เรา จะวางระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจริงๆต้องเอามาผสมผสานเพื่อเอาข้อดีของเรื่องหนึ่งมาใช้ กับแล้วก็เอาข้อดีของอีกระบบหนึ่งมาใช้เพื่อจะลบข้อด้อยของอีกระบบ
แล้วเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดจ้ะค่ะพี่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับทีนี้
ค่ะ
<coughs> ที่เราผ่านมาเนี่ยเรามักจะมองเป็นเรื่องๆ เช่นมองรถไฟก็รถไฟมองถนนก็ถนนอะไรเงี้ยเราไม่ได้เอาทุกอย่าง มาประสานกันมาบูรณาการกันฉะนั้นพอเราไม่คิดในแบบบูรณาการเนี่ยภาพมันก็อาจจะออกมา ผิดเพี้ยนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตอนแรกๆเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดแต่ว่าพอวันเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าเราก็เริ่มเห็นปัญหามากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วทำไมเราตัดสินใจใช้ระบบรางในท้ายที่สุดคะ พอเรา
ผมคิดว่า
อืม
ระบบรางเนี่ยมันเป็น ระบบที่อย่างที่เรียนนะครับก็คือมีข้อดีเยอะนะครับข้อดีอันหนึ่งที่ผมอยากจะให้ลองดูนะครับก็คือใน
ค่ะ
รูปที่ผมเตรียมมานะครับรูปที่เท่าไหร่เนี่ย13เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
13นะครับก่อนดูรูปที่13นิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ ก็รูปที่13เนี่ยเราจะเห็นว่า ในหนึ่งหน่วยที่เราทำการขนส่งเนี่ยรถไฟจะใช้พลังงานน้อยกว่าเยอะนะตามรูปนี้นะครับจะเห็นว่า
ค่ะ
ถ้าเราใช้รถไฟขนคนเนี่ยเราจะประหยัดพลังงานมากกว่ารถยนต์ถึง5เท่านะครับ แล้วถ้าเราใช้รถไฟขนส่งสินค้าเนี่ยเราจะประหยัดพลังงานมากกว่า ใช้รถบรรทุกเนี่ยถึง 3.5 เท่าอะไรเงี้ยนะครับทีนี้
ค่ะ
<coughs> อย่างที่เรียนว่า ในเรื่องของ ระบบ ขนส่งเนี่ยระบบขนส่งแต่ละประเภทมันต้องมีที่มีทางของมันคือไม่ใช่ว่าหมายพอหันมาทำรถไฟก็รถไฟใช้ได้หมดเลยอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
นะครับ มันจะต้องเอามาผสมกันทีนี้เวลาผสมเนี่ยเราผสมเพื่อให้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือผสมเพื่อให้มันเกิด สิ่งที่ดีที่สุดของประเทศอันนี้อาจจะต้องย้ายมุมมองนิดนึงคือมันอาจจะไม่ใช่มุมมองที่เรามองกันมาในอดีตนะ
ค่ะ
ผมขอดูรูปที่ 5หน่อยได้ไหมครับรูปที่ 5รูปที่5นี่ผมไปบรรยายที่ไหนแล้วผมใช้บ่อยนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> รูปที่5คือ คืออันนี้เนี่ยรูปที่5เนี่ยมันจะบอกถึงว่าเวลาที่เรามองระบบขนส่งทั้งระบบเนี่ยอย่าไปมองไอ้ตรงข้างในอย่าไปมองว่ารถไฟมันขาดทุนอย่าทำเลย หรือว่าเครื่องบินกำไรกันดี low cost บูมใหญ่เลยหรือว่าถนนไม่มีใครเดือดร้อนกำไรขาดทุนรัฐบาลตัดถนนฟรีทุกคนก็เอารถมาวิ่งอะไรเงี้ยคืออย่าไปมองไอ้ตรงเล็กๆแบบนั้นอันนั้นมันไม่ใช่นโยบายขนส่งประเทศละ ถ้านโยบายขนส่งประเทศเนี่ยผมว่ามันต้องมองข้างนอก
ค่ะ
มองนอกมองเรื่องคุณภาพชีวิตคน นะครับผู้คนอยู่ยังไงนะครับผจญรถติดทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือ ถ้าเราใช้รถไฟเนี่ยเราอาจจะใช้พลังงานไฟฟ้า ไม่ต้องเอารถที่มีเครื่องยนต์เข้ามาในเมืองนะครับเรื่อง pollution ในเมืองเรื่องเสียงเรื่องการสั่นสะเทือนเวลานี้ เมืองเราค่อนข้างจอแจนะถ้าเราดูแบบนี้เมืองของประเทศไทยในเมืองกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างเสียงดัง ผมไปนอนกลางกรุงปารีสนี่ยังถามตัวเองเลยว่านี่มันกลางกรุงเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เข้ามาเยอะไงนะฮะแล้วก็เรามองในเรื่องของความปลอดภัยในการขนส่งนะครับ
ค่ะ
มองในเรื่องของการพึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศนะที่ผมเขียนไว้ในวงสีฟ้าข้างบนเนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยถ้าเราพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศได้มากเนี่ยมันก็ลดการนำเข้าลงแล้วก็มันก็ไปจ้างงานจะสร้างงานสร้างรายได้ขึ้นในประเทศพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของพลังงานที่ใช้ในการขนส่ง เรื่องของที่ดินเนี่ยผมก็พูดมาหลายปีแล้วว่า เราถึงเวลาที่เราจะต้องมาคิดเรื่องทรัพยากรที่ดินของประเทศที่มันถูกใช้ ไปในเรื่องของการสร้างระบบขนส่งหรือว่าถูกทำลายไปโดยระบบขนส่งเนี่ยถึงเวลาที่เราควรจะต้องมาคิดหรือยังเราจะเห็นว่าธรรมชาติหายไปเยอะ
ค่ะ
ที่ดินชนบทหายไปเยอะเมืองเนี่ยกำลังจะ ลามเข้าไปติดกันหมดเลยนะครับการพัฒนาเมืองเราก็พัฒนาเป็นเมืองแบบแบนๆราบๆแล้วก็แผ่ไปแล้วก็ทำลายที่ดินที่เกษตรกรรมอะไรต่ออะไรไปเรื่อยๆนะมันก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องมาคิดเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าประเด็นของผมก็คือว่า เวลาที่เรากำหนดนโยบายขนส่งในภาพรวมๆเนี่ย เรื่องกำไรขาดทุนขององค์กรเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องจัดการนะแต่ไม่ใช่ว่าเอาตรงนั้นมาโดยที่เราไม่ดูว่าโครงสร้างบริหารมันถูกไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาเอาเป็นเอาตายแล้วก็บอกว่างั้นก็ขาดทุนก็อย่าทำเลยเหมือนกับที่เราทำมาในอดีตแล้วก็เป็นเหตุให้รถไฟเนี่ยหยุดพัฒนามา 50-60 ปีนะครับวันนี้พอเรานึกขึ้นได้เราต้องมาทำเนี่ยเราก็คงต้องจัดการเยอะนะครับ ทีนี้
ค่ะ
พอเรามองวงนอกเนี่ยเราก็จะเห็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง คือเราจะไม่มาดูเรื่องรถไฟขาดทุนอะไรแต่ว่าเราจะเห็นอย่างในสไลด์ต่อไปเนี่ยนะสไลด์ถัดไปเนี่ยเขาพูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยมีเป็นประเทศที่คนตายจากอุบัติเหตุ ขนส่งอันดับ2ของโลก
ใช่ค่ะฟังเมื่อเร็วๆนี้
คือ ขอสไลด์ถัดไปนิดนึงได้ไหมครับ
ประเทศอันดับหนึ่งรู้สึกจะเป็นประเทศในแอฟริกา
ประเทศอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ
ใช่ค่ะแต่ประเทศไทย
<laughs> แต่ว่าทำเป็นเล่นไปบางครั้งเราไต่ขึ้นมาอันดับหนึ่งนะ1212เนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนไทยตายด้วยอุบัติเหตุขนส่งเยอะมากนะครับในรูปถัดไปรู้สึกจะมีรายละเอียดนิดนึงใช่ไหมครับรูปถัดไปเลยก็ได้รูปถัดไปเลย
ค่ะ เรื่องอุบัติเหตุจราจรนะคะ
ก็เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรา เรื่องของอุบัติเหตุ เราปล่อยให้เป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับคนตายวันนึงเยอะนะฮะคนชั่วโมงหนึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์ตายคนหนึ่งรู้สึกนะในรูปต่อไปจะบอกไว้ว่า
ชั่วโมงหนึ่งต่อคน
ชั่วโมงหนึ่งตายคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้24ชั่วโมงก็24คน
24 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือผลของการที่เรานี่ฮะชั่วโมงละคนนะ
ค่ะ โอ้โฮ
มอเตอร์ไซค์ภัยเงียบฆ่าชีวิตคนไทยชั่วโมงละ1คนเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของการจัดระบบขนส่งที่เราไม่ได้มององค์รวม แต่เราไปมองว่าเรากลัวรถไฟจะขาดทุนกลัวอะไรต่ออะไรเงี้ยแต่เราไม่มององค์รวมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ในรูปในล็อตแรกเนี่ยมันจะรูปเป็นรูปพวกนี้นะครับถัดไปเนี่ยผมถ่ายไว้นานแล้ว นะครับก็คือเรื่องของมันสะท้อนคุณภาพชีวิตคนนะครับก็คือ
ค่ะ
เรื่องของการขนส่งทางน้ำในกรุงเทพนะครับเดี๋ยวนี้อาจจะดีขึ้นนะครับรูปร่างของเรือนี่มันอาจจะผิดไปจากนี้แล้วเนี่ยครับแต่งตัวสวยๆก็อย่างเงี้ย <laughs> นะครับ
มันไม่สะดวกในการเดินทางนะคะก็เลยเข้าใจเขาเหมือนกันว่า
คือ มั นเป็นคุณภาพชีวิตที่มันไม่ใช่อะนะครับ
อืม
หรืออย่างเราออกแบบระบบขนส่งแล้วปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เต็มเมืองเลยอย่างรูปถัดไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รูปถัดไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอย่างในรูปถัดไปเนี่ยเราก็ผจญภัยเรื่องรถติดกันทุกวันนะครับ ในรูปถัดไปเนี่ยก็ อันเนี้ยนะฮะอันนี้รูปนี
รถเต็มถนน้
ไม่ใช่กรุงเทพนะฮะรู้สึกเป็นต่างจังหวัดเพราะเดี๋ยวนี้เรื่องรถติดเนี่ยมันลามไปครบทุกจังหวัดแล้วเพราะว่าเราใช้หลักคิดแบบเดียวกันในการกำหนดไอ้นโยบายขนส่ง
คะ
ก็คือสร้างถนนแล้วก็ให้คนซื้อรถมาขับกันคนละคันละคันอะไรเนี่ย
ไม่แล้วความรู้สึกของคนด้วยค่ะเพราะว่าไอ้รถยนต์เนี่ยมันบริการมันถึงที่ถึงปากประตูเพราะฉะนั้นคนนิสัยคนไทยเราไม่ชอบเดินไม่ชอบออกกำลัง
มันถึงที่ไงมันถึงที่ไง ใช่
แล้วตอนนี้พี่นครสังเกตไหมคะว่าราคาน้ำมันมันถูกลงด้วย
ใช่ ครับครับครับ
ยิ่งเลยทำให้ท่านผู้ชมขาเห็นไหมคะว่ารถเต็มถนน
ครับ ทีนี้พอเรา อยู่กับอย่างนี้มันนานพอสมควรเนี่ยเราก็ ถามตัวเองว่าเอ๊ะเรา เปลี่ยนวิธีคิดดีไหม เปลี่ยนวิธีคิดดีไหมก็คือว่าเราไปหาอะไรที่มันดีกว่านี้ก็คือที่ดีกว่านี้ก็คืออย่างในรูปถัดไปก็เป็นอันนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้มันดูซีวิไลกว่า <laughs> ดูเจริญหูเจริญตาแล้วก็
อันนี้รถไฟใต้ดินหรือ BTS
อันนี้รถไฟใต้ดินเรา
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็วิถีชีวิตผู้อันนี้เรื่องที่รถ BTS รถ BTS ครับ
อ๋อค่ะ แต่เรื่องรถไฟใต้ดินเหมือนกันค่ะคือเราเคยคิดว่ามันทำไม่ได้เพราะดินเราอ่อนนี่เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างทำได้หมดถ้าเราจะทำ
อันนี้ ทุกอย่างทำได้ใช่มันอยู่ที่ว่าจ่ายเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะจ่ายถูกจ่ายแพงก็คือปัญหาของเราอาจจะต้องจ่ายแพงนิดนึง หรือว่าถ้าไปทำเมืองอื่นนะครับอย่างเชียงใหม่เนี่ยผมก็จะว่าไม่จ่ายแพงเท่านี้เพราะว่าสภาพดินอะไรดีกว่านี้
แต่ทีนี้เราจ่ายแพงเนี่ยแต่เราต้องคิดถึงความคุ้มค่านะคะเพราะว่าการใช้บริการของประชาชนเนี่ยจำนวนมากการจราจรติดขัดก็น้อยลงนะคะ
ผมคิดว่า เรื่องหลังจาก BTS ในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามุมมองของคนที่เกี่ยวกับระบบรางเนี่ยเปลี่ยนก็เริ่มเห็นว่าถ้าทำให้ดีๆแล้วมันจะเป็นยังไง
เปลี่ยน
เมื่อก่อนนี้รถไฟไทยรฟทเนี่ย มันจมปลักอยู่กับเรื่องขาดทุน
มันเลยพี่กำลังจะบอกว่าทำให้ภาพคนเห็นพวกระบบรางเลยไม่ดี
แล้ว คนเขามอง ใช่ใช่เขาก็เลยคิดว่ารถไฟมันก็เป็นอย่างเงี้ยก็คือวิ่งงงแงงไปอย่างนี้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วก็คือว่าเราความคิดเราไป
<chuckles>
วนเวียนอยู่กับเรื่องขาดทุน
ค่ะ
แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าขาดทุนก็อย่าไปพัฒนามันเลยครั้งหนึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยเคยคิดจะเลิกกิจการรถไฟนะ ที่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ
เหรอคะ
มีหนังสือเขียนไว้ด้วยในแผน7ของสภาพัฒน์เนี่ยคือเราเคยคิดไปไกลขนาดนั้นเพราะเรามุมมองเราไม่ได้กว้างขนาดที่เป็นเรื่องขนส่งของชาติไง
ค่ะ
เมื่อ 2-3 วันนี้ผมไปพูดที่สภาพัฒน์เนี่ยผมบอกว่า มันต้องเปลี่ยนมุมมองนะอย่าคิดว่า เงินอย่าคิดว่าสร้างถนนเนี่ยเป็นหน้าที่รัฐบาลเอาเงินภาษี ประชาชนมาสร้างถนนนะ แต่ว่าต้องคิดว่าเรื่อง สร้างทางรถไฟเนี่ยมันคือรถไฟของชาตินะไม่ใช่รถไฟของการรถไฟ เพราะนั้นมันเป็นเรื่องระบบขนส่งของประเทศนั้นถ้าเราจะต้องเอาเงินภาษีมาสร้างทางรถไฟเหมือนกับถนนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ มันเรื่องเดียวกันแต่ในอดีตนี้ไม่ใช่เราคิดว่าเรื่องของการสร้างทางรถไฟคือเรื่องของการรถไฟ คนอื่นไม่เกี่ยวนะเอาเงินภาษีมาทำไม่ได้ก็ให้รถไฟไปหาตังเองอะไรเองก็หนี้สินบานเลย ซึ่งตอนเนี้ย มุมมองตรงนี้มันโอเคละมันเริ่มเปลี่ยนละ เริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นคือหลังๆเนี่ยไอโครงการทางคู่อะไรที่เขาทำกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ก็เริ่มใช้เงินรัฐบาลมากขึ้นนะครับแต่ว่า เดี๋ยว พอพูดกันเรื่องบริหารเนี่ยมันก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งว่าแล้วเราบริหารจัดการเราควรจะทำอะไรกับมันยังไงนะครับ
ค่ะค่ะ ทีนี้ แล้วเรื่องพูดถึงการมีรถไฟเนี่ยค่ะแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหากับโหมดอื่นๆในการขนส่งไหมคะที่เราพูดว่าเอ๊ะอีกหน่อยรถไฟความเร็วสูงหรือความเร็วปานกลางเนี่ยจะมาแข่งขันรถlow cost อยู่ไม่ได้บขสอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าต้องมองประโยชน์ใหญ่ มองประโยชน์ใหญ่คืออันเบื้องต้นเลยผมอยากจะให้ดูย้อนกลับไปนิดหนึ่งได้ไหมครับไปดูไอ้สไลด์ที่2นะ
ค่ะ
แต่สไลด์ที่2เนี่ยอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะครับว่า ระบบขนส่งแต่ละประเภทเนี่ยมันมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสีย ถูกไหมครับรถไฟไม่ใช่ว่าดีเลิศไปหมดทุกอย่างนะ หรือว่าถนนมันก็ไม่ได้ดีเลิศไปหมดทุกอย่างก็คือข้อดีถนนก็คือเป็นเรื่อง door to door เป็นเรื่อง สะดวกสบายเป็น privacy คือเรามีความรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นรถไฟมันก็เป็นเรื่องของการขนส่งสาธารณะเราต้องไปเดินทางกับผู้คนมากหน้าหลายตาความเป็นส่วนตัวก็น้อยลงความเป็น door to door ก็ไม่มีอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่า ในสไลด์แรกที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามัน ระบบขนส่งแต่ละประเภทมันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย ทีนี้ ผมไม่อยากให้มองว่า ไอ้นี่แข่งไอ้นี่ แต่มองว่าอะไรเสริมกับอะไร แล้วอะไรควรจะเป็นหลักอะไรควรจะเป็นตัวเสริม ควรจะมองอะไรลักษณะแบบนั้นมากกว่านะครับทีนี้เวลาเรามาเอามาเป็นหลักเป็นตัวเสริมเป็นหลักเป็นรองกันเนี่ยเพื่ออะไรก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของภาพรวม นะครับประโยชน์สูงสุดภาพรวมเนี่ย จริงๆแล้วในการกำหนดนโยบายขนส่งทั่วโลกเนี่ยไอ้คำว่าประโยชน์สูงสุดภาพรวมเนี่ยมันมีหลายตัวนะ
ค่ะ
ตัวที่อยู่ในประเทศก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของเมื่อกี้ผมพูดเรื่องการประหยัดพลังงานถ้าเราใช้รถไฟเป็นหลักมากขึ้นเนี่ยประเทศก็ควรจะใช้พลังงานในการขนส่งน้อยลง ถูกไหมครับแล้วก็ในเรื่องของ ออกไปไกลก็คือเรื่องของ global warming เรื่องโลกร้อนอะไรที่เรากำลังคุยกันอยู่ทุกวันนี้นะครับที่ทีนี้ผมอยากให้ดูสไลด์ที่ผมเตรียมมานิดนึงนะครับก็คือว่า อย่างในสไลด์รูปที่ 15เนี่ย
ค่ะ
รูปที่15ก็ดู14แวะ14นิดนึงก่อนก็ได้ครับแวะที่14นิดนึงเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าใน อันนี้ครับที่พอเราเอาไอ้ ระบบที่มันใช้น้ำมันใช้พลังงานมากๆมาเป็นหลัก ก็คือระบบถนนพอเรามาเป็นหลักเนี่ย ภาพของประเทศก็ออกมาเป็นแบบนี้ก็คือเราใช้ พลังงานในการขนส่งสูงมากเลย 40% ของการใช้พลังงานของประเทศเพราะว่าอะไรเพราะไปอยู่ที่รถบรรทุก เราใช้รถบรรทุกขนส่งอยู่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช้รถไฟไม่ถึง 2% วันนี้นะ
ค่ะ
ที่รัฐบาลต้องลงทุนทางคู่กำลังอะไรยกใหญ่นะเพราะว่าต้องการจะเปลี่ยนภาพของประเทศก็คืออยากเห็นสินค้าเนี่ยมาอยู่บนรางรถไฟมากขึ้น เพื่ออะไรครับเพื่อหวังว่าไอ้ตัวนี้มันจะดีขึ้นก็คือการใช้พลังงานของประเทศได้จะลดลง เราใช้รถยนต์ส่วนบุคคลขนส่งเยอะนะครับขับรถกันคนละคันละคันเนี่ย สองอย่างเนี่ยมันก็เป็นที่มาของภาพนี้ก็คือเราใช้พลังงานขนส่งเยอะทีนี้ ผมอยากให้ดูของญี่ปุ่นนิดหนึ่งในรูปถัดไปเนี่ยนะครับญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าใช้รถไฟเยอะมากนะไอ้สีเขียวๆที่อยู่แถบข้างบนนะครับ
ค่ะ
เป็นพลังงานในการขนส่งที่ใช้ในการขนส่งนิดเดียวเอง ไอ้สีเหลืองเนี่ยคือพลังงานที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมจะเห็นว่าเขาภาคผลิตเขาใช้เยอะถูกไหม แล้วก็ภาคครัวเรือนเนี่ยใช้สีฟ้าๆเนี่ยก็ใช้เยอะกว่าภาคขนส่งนั่นจะเห็นว่า ถ้าเขาจัดระบบขนส่งดีๆเนี่ย พลังงานของประเทศที่ใช้ในภาคขนส่งมันก็จะลดลงแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปใช้ทำอย่างอื่นไปใช้ในการผลิตอะไร ทีนี้ ที่ผมเรียนว่ามันควรจะผสมผสานก็คือผสมผสานเพื่ออะไรก็เพื่อใช้พลังงานน้อยลงใช้ที่ดินน้อยลงรักษาสภาพแวดล้อมมีคนตายน้อยลงมีความปลอดภัยมากขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้คือปัญหาในประเทศนะครับ นี่ปัญหาถ้าเรามองเลยไปข้างนอกนิดนึงเนี่ยตอนนี้เราพูดกันมากเลยก็คือเรื่องภาวะโลกร้อนนะครับ ในสไลด์ต่อไปนี้ก็เป็นเนี่ยครับที่เขาวัดออกมาว่าอุณหภูมิโลกมันเพิ่มขึ้นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการประชุมเรื่องนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไอ้เกียวโต summit ที่อยู่ในรูปถัดไปเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกถึงว่า ระบบขนส่งแต่ละประเภทเนี่ย มันจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมามากน้อยต่างกันยังไงนะครับก็
ที่มันทำให้เส้นพวกนี้สูงขึ้นนะคะ
ภาพ
ค่ะ
เส้นพวกนี้สูงขึ้นเพราะว่าอุณหภูมิโลกมันเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าก๊าซเรือนกระจกมันเพิ่มขึ้น ทีนี้ถามว่าระบบขนส่งอะไรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเนี่ยก็ ในประชุมที่เกียวโต summit เนี่ยเขาก็มีการเอาข้อมูลเนี้ยไปนำเสนอนะครับในขอรูปถัดไปนิดนึงครับสองรูป
ค่ะ
ก็อันนี้ครับก็จะเห็นว่า เราไอ้แถบข้างล่างเนี่ยครับสีฟ้าเนี่ย สีเขียวนะ เป็นตัวที่ใช้ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดเลยในการขนส่งหนึ่งคน1 passenger กิโลก็คือหนึ่งคนเคลื่อนที่ไป1กิโลเนี่ย ใช้รถ private car เนี่ยใช้ปล่อยคาร์บอนออกมา 40 กว่านะครับ เครื่องบิน 30 กว่าแล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ จะเห็นว่ารถไฟมันปล่อยออกมานิดเดียวเรือนกระจกก็คืออย่าง High Speed Train ของญี่ปุ่นเนี่ยมันปล่อยมาแค่ 6 กรัมคาร์บอนนะครับ per passenger กิโลอะไรเงี้ย
อันที่ 3นะคะอันที่3จากอันบน
เพราะนั้น อันที่ 3 คืออันที่ 3 จากข้างบนครับ อย่างก็อันบนสุด 3 กรัมคาร์บอนนี่ก็คือรถใต้ดินนะครับ
อืม
อันถัดไปขอสไลด์ถัดไปนิดหนึ่งครับ สไลด์ถัดไปก็เป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่าเป็นการขนส่งสินค้านะฮะเราก็จะเห็นว่า private truck เนี่ยปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมา 500 กว่ากรัมคาร์บอนนะครับ per ตันกิโลเมตรนะจะเห็นว่าที่เราเลือกมาเป็นหลักในการขนส่งของเราเนี่ยก็คือไอ้ตัวที่ มันร้ายๆทั้งนั้นเลย <laughs> ปล่อยก๊าซก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะอันตราย ไปไล่ทุ่มชาวบ้านตายเป็นเบืออยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ ใช้ที่ดินมหาศาลเรากำลังขยายถนนกันเป็นว่าเล่นเลยใช่ไหมครับ เพราะว่า รถไฟเนี่ยในถ้าเราจะทำการขนส่งในปริมาณขนส่งที่เท่ากันเนี่ย ที่ดินที่ใช้เมื่อเปรียบเทียบกับถนนเนี่ยประมาณ3ถึง3.5 เท่า แปลว่าอะไรครับถนนทางคู่สองทางเนี่ยใช้ที่ดินเนี่ย15 เมตร ถ้าจะทำให้ถนนมันขนส่งได้เท่ากับรถไฟทางคู่เนี่ยมันต้องใช้ถนน 6 เลน หน้ากว้างประมาณ 40-50 เมตร ก็คือประมาณ 3 เท่ากว่าๆอะไรเงี้ย เพราะนั้นมันก็ไปลุกลานที่ดิน ไปเอาที่นามาเป็นถนน แล้วพอเป็นถนนเสร็จไอ้ที่นาสองข้างมันก็สูญเสียไปอะไรเงี้ย สภาพแวดล้อมมันก็เปลี่ยนนะครับ ทีนี้ไม่ใช่ว่าผม มาดุยเลยนะ รถไฟอย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับ คือ มันต้องจัดที่ให้แต่ละส่วนอยู่ว่าส่วนไหนใช้อะไรนะตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ เรายังไม่มีคนที่จะมองตรงนี้ที่ดีพอ นะครับ ก็ผมก็เริ่มทำเรื่องนี้พูดเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม มีคนที่จะรับละรับก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาที่เริ่มจะฟังว่า มันต้องมององค์รวมนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะฉะนั้นแน่นอนครับมันเมื่อเราทำอย่างหนึ่งดีขึ้นมาอย่างหนึ่งก็ต้องถูกกระทบ อย่างนั้นก็ต้องหาที่อยู่ว่าที่อยู่ตรงนั้นจะทำอะไรอย่างเช่น ไต้หวันเปิด High Speed Train เนี่ยสายการบินในประเทศเลิกเลยเพราะว่าระยะทางของ High Speed Train เกาะไต้หวันมันมีอยู่แค่นั้น300กว่ากิโล ซึ่ง300กว่ากิโลเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ระยะทางของเครื่องบินเท่าไหร่ มันเป็นระยะทางพอทำ High Speed Train ขึ้นมาปุ๊บก็ รถเครื่องบินเลิกแต่ว่าประเทศที่มันยาวกว่านั้นอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย1,000กว่ากิโลระยะที่ดีที่สุดของ รถไฟความเร็วสูงมันอยู่ประมาณ400 400 600ถ้าเกินนั้นไปก็ที่อยู่ที่เครื่องบินอยู่ แล้วก็ เรื่องของถนนเนี่ยมันก็เป็นถนนเป็นทางเลือกก็คือใช้ระบบรางเป็น backbone แล้วก็ใช้ถนนเป็นทางเลือกแล้วก็เป็นเสริมคือถนนเนี่ยควรจะตั้งฉากกับ ระบบรางนะไม่ใช่วิ่งคู่กัน ทุกวันนี้เราจับมาวิ่งคู่กันมันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะ มันแข่งกันไหมอะไรเงี้ยแต่ผมว่า นโยบายขนส่งที่ดีนะ มันไม่ใช่เรื่องแข่ง มันเป็นเรื่องเอาอะไรเป็นหลักเอาอะไรเป็นตัวเสริมมากกว่า
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ จากที่คุณนครได้เล่าให้ฟังเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นภาพความสำคัญของการขนส่งโดยระบบราง pollution น้อยลงนะคะต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยน้อยลงนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือการเชื่อมโยง เราต้องเชื่อมโยงระหว่างรถไฟซึ่งเป็นเราจะเอามาเป็นหลักในการขนส่งเนี่ยกับการขนส่งโดยวิธีการต่างๆกันแล้วในท้ายที่สุดก็จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ใช่แค่ระบบขนส่งนะคะกับสังคมและประเทศชาตินะคะขอบพระคุณที่ท่านผู้ชมติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ